มาถึงก็มองหาของกินเลยนะฮะคนนี้นะฮะ สำรวจของกินก่อนเป็นอย่างแรก
นี่จะไปซื้อกิน
อืม
ตูดผัก
นะตอนนี้ก็เริ่มมีร้านค้านะฮะมา
หอมนะ
นะฮะจับจองพื้นที่นะฮะ ประมาณสามสิบร้านแล้วนะฮะคุณผู้ชม
เราก็จะเดินเลาะเลาะเลาะมานะคะ
โอ้ได้บรรยากาศของการมาเที่ยวทะเลมากเลยนะฮะเพราะว่านี่นะครับ
คิดถึงนะคิดถึงน้ำมนต์แล้ว
มีร้านบริการห่วงยาง
คิดถึงน้ำมนต์แล้วอ่ะ
<laughs>
คิดถึงน้ำมนต์แล้ว คิดถึงน้ำมนต์แล้วอ่ะเนี่ย
ถ้าน้ำมนต์มาเนี่ยคงเล่นได้ทั้งวันนะฮะเพราะน้ำมันไม่ลึกมากนะคุณผู้ชมนะครับ
ใช่ น้ำไม่ลึกมาก
คล้ายๆบางแสนอยู่นะเนี่ย <laughs> ลมแรงมากเลยอ่ะ มันได้ฟีลเหมือนไปเดินที่ชายหาดจริงๆนะเนี่ย เออ
เหมือนไหม
เหมือนบางแสนเลยอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็
จากจุดที่เราจอดรถนะฮะแล้วก็เดินมานะคุณผู้ชมนะฮะ นี่นะครับอันนี้มีลักษณะคล้ายๆกับ นะที่บอกไปตั้งแต่แรกเนาะนะฮะ เหมือนทะเลแหวกนะฮะ เด็กๆก็เล่นน้ำนะครับบางจุดน้ำอาจจะขุ่นบ้างแล้วนะเพราะเล่นกันกระหน่ำนะครับ อะไรคะ
ข้างหลังเป็นแสง
แสงอะไร
ก็หันกล้องไปดูอ่ะ มันเหมือนอันนั้น
โอ้สวย
คลื่นแรงนะคะ
โอ้คลื่นลมแรงมากเลยนะฮะ โอ้เดินแล้วเซเดินแล้วเซ ปุ๊ปุ๊ระวังลมพัดตกทะเลนะ <laughs>
มิวมาถ่ายกับแม่หน่อย
นะมองไปด้านหลังนู้นก็ยังเห็นรถนะ ก่อสร้างบรรทุกอยู่นะครับ อากาศก็หนาวนะเพราะลมพัดแรงนะคุณผู้ชมนะฮะ
สนุกแล้ว
นะพ้นช่วงพายุไปเนี่ยอากาศร้อนก็เหมาะที่จะมาเล่นมากๆเลยนะ
โคนเพิ่ม
<laughs>
เด็กๆเด็กๆนะ นี้ก็ นี่ ดูดูดูคลื่นวุบวุบวุบ คลื่นแรงด้วยนะ
อ่ะซูมไปไกลๆนะอ้าวมองไปไกลๆอีกประมาณสัก
มองไป
นะตอนนี้พี่เสือซูมไปนะ สามสิบเท่าสี่สิบเท่านะฮะอ้าว นี่นะฮะ ตึกที่เป็นหลังคาสีเขียวๆนั่นคือโรงพยาบาล
โรงเรียนโรงเรียน
ดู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 ลงไปแล้วลงไปแล้ว
โรงเรียนเหรอ
โรงเรียน
โรง
โรงเรียนอาชีพ
เอาแล้วโรงพยาบาลอยู่ตรงไหน
เลยไปนู่นนู่นนู่นไอ้ตรงสูงสูงนั่นน่ะมองไปเห็นเสาอะไร
อ๋อต้นเครนน่ะเหรอ
เออ
ตรงเครนเออตรงนี้จะเป็นจุดของโรงพยาบาลคือมันจะอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเนาะนะฮะสังเกตง่ายๆนะฮะ
ดู
ใช่
เลยโรงพยาบาลปุ๊บเราก็กลับรถเลยนะฮะ
ดู
สีเขียวคือโรงเรียนอาชีพ
ดู นี่เราก็โทรไป
อะไรเนี่ยทางนี้มีอะไรการเกิดอะไรขึ้น
โทรไปหาบ่าวบ้านนาดูทะเล
<laughs>
นี่ดู
เบิ้งครับเห็นบ่เห็นแม่เฒ่าบ่
ดูดิ
นี่ลมคลื่นแห้งบ่นี่ คลื่นแห้งครับอยู่พัทยาเด้อตอนนี้
ดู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  งามอ่ะพาเด็กน้อยมาเล่นเนี่ย
อยู่พัทยา
เอออาทิตย์หน้าเรามาไหม
พี่เสือบอกว่าอาทิตย์หน้ามาไหม
ทะเลกรุงเทพ อันนั้นทะเลกรุงเทพอันนี้ทะเลสีขอรภูมินะคะ
นี่ดู เจ้าดูก่อน เจ้ามักเลยแหละค่อยว่าเจ้ามักเลยแหละ
เนี่ยมุมนี้สวยเนี่ยเนี่ยเมฆเมฆกำลังสาดส่องลงมานะเมฆอะไรนั่นน่ะ
บรรยากาศตอนนี้กำลังดีเลย มาเล่นฟังเนี่ย
เนี่ยเมฆสวยจังเลยคุณผู้ชมดูนะฮะ
แรงด้วยนะวันนี้
วัยรุ่นจางหลาย
ยาก
เวลาเท่าไหร่ล่ะ สวย
เห็นตะวันสวยกว่านี้อีก
ก็เห็นตะเวนโอเคแค่นี้แหละได้อ่านแล้ว
ไม่เห็นตะเวนเลยพี่น้องเลยบอกว่า ไปอ้างสักนั้นก็เอา
โอ้ท้องฟ้าก็สวย
ลมแห้งค่ะ ลมแห้งแล้วไม่คือเห็นว่ามันซ้ำเนาะ ดีเหมือนกันนะ
เสือ
โอ้ลมแรงจริงๆด้วยนะ
เสือ ไหนเราไม่เห็นพี่เสือล่ะ
หันไปทางเกาะดีกว่า
เอาไปทางไหนเอาหันไป
ค่อยๆหมุนไปทางเกาะน่ะ
เอาหันมา หันมา ไหนล่ะพี่เสือ
นี่ไงพี่อยู่นี่ไง
พี่เสือไม่เข้า หนูหาพี่ไม่เจอโอเคอยู่ตรงนั้นมิ้ว ถอยมาสิยังไม่เห็น
มิวเข้าไปก่อนมิวเข้าไปก่อน
เย็นเย็น เร็วเร็วเร็ว
แล้วยกมือขึ้น
โอเค
นั่นแหละ
เอายายอย่าบังหน้าสิ
สูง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  มิวสูงสูง
เออ โอเค เอาถอย
แล้วหนีไปไหนล่ะ
โอ้ย
นู่นนู่นนู่นเขาไหว้เขาไหว้
ปอด
เอ้าเอ้า
ไง
ไหนนักกีฬาทีมชาติ
ถ้าอากาศไม่หนาวเย็นนะ เราอยากจะลงน้ำเลยนะเนี่ย
วันนี้เหมือนฝนจะตกเลย
เนี่ยขึ้นตะฝั่ง ต้อมแต้มต้อมแต้มต้อมแต้ม
ข้างในนู้นน้ำคงจะสวยกว่านี้นะ เพราะว่าคนไม่ได้เข้าไปเล่นไง
ใช่
ตรงนี้มันมันเริ่มขุ่นเพราะว่าคนเล่นเยอะ
น้ำเป็นแก้วนั่นไงสีคามนั่นแหละน้ำสีคาม
อ้าวห่วงยางลอยไปแล้ว
อ้าว
แล้วห่วงยางลอยไป
ห่วงยางลอยไปแล้วนั่นใครกำลังเขากำลังตามไปเอาห่วงยางคืนนั่นน่ะ
ก็มันแรงไง
แล้วตรงนู้นมันลึกไหมอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ลึกลึก
เหรอ
ลึกไปเรื่อย
ลึกอ๋อมันจะลึกไปเรื่อยๆทางนู้นอ่ะ
ข้ามเข้าไปนะ ใช่
อ้าว
ต้องไปรอฝั่งนู้นนู่น
เออต้องไปรอรับห่วงยางฝั่งนู้นโอ้นู่นนู่นนู่นน้องควายน้องควาย โอ้น้องควายเยอะมากเลยนู่นนู่น
ตามไม่ทันหรอก รอฝั่งนู้นอย่างเดียว
เขาขี่จักรยานไฟฟ้าใช่ไหมน่ะ
ไหน
นู่นเขาขี่จักรยานไฟฟ้าเลี้ยงควายนั่นน่ะ ในที่สุดห่วงยางนั้นก็หลุดจากมือลอยไปแล้วตุ๊บป่องตุ๊บป่องนะฮะ ตามไม่ทันนะอันตรายนะคุณผู้ชมนะฮะ
มีแค่นี้ก่อนเลยค่ะรอไลฟ์ก่อนนะคะสวัสดี
อ่ะเดินมา
ยืนแบบเบอร์เบอร์เพอเพอ เบอร์เบอร์เพอเพอ เสยผมเสยผม ค่อยๆเดินไป เดินไปเดินไป
โอ้ผู้กำกับสั่งแล้วไม่ยอมทำตาม
ค่อยๆเดินมาอาน้องตามมาเดินตามมาเดินตามมา
ผู้กำกับแล้วไม่ยอมทำตาม
ผู้กำกับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมเสือพาไปครับ